เคยสงสัยกันไหมคะว่าจริงๆแล้วการสอบ O-NET ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากสิ่งที่คุณครูสอนในห้องเรียนเลย แต่ทำไมยังมีนักเรียนหลายคนมองว่าข้อสอบ O-NET ยาก แล้วก็ยังมองว่าการสอบ O-NET แตกต่างจากการสอบกลางภาคปลายภาคในห้องเรียนอย่างมาก วันนี้ค่ะครูโบจะพามาไขข้อข้องใจ พร้อมกับเคล็ดลับดีๆที่จะมาบอกต่อนักเรียนและคุณครูในการเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับการสอบ O-NET ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ ช่วงปลายปีการศึกษาแบบนี้นะคะ แน่นอนก็จะมีอีเวนต์สำคัญสำคัญหลายอย่าง โดยเฉพาะกับนักเรียนชั้นป หก ม สาม และม หก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือที่เราเรียกกันว่าการสอบ O-NET นั่นเองค่ะแล้วครูโบก็เชื่อเลยว่าทั้งนักเรียนและคุณครูทุกคนก็คงอยากให้นักเรียนทำผลสอบ O-NET ได้อย่างดีใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเคล็ดลับและก็การเตรียมตัวที่ดีในการสอบ O-NET ค่ะ ครูโบอยากชวนทุกคนหยุดคิดสักนิดค่ะ ว่าการสอบ O-NET จริงๆแล้วเป็นการสอบรูปแบบไหน และเขาต้องการประเมินอะไรจากนักเรียนกันแน่นะคะ เพราะว่าการเตรียมตัวที่ดีค่ะ ไม่ใช่การอ่านหนังสือที่มากยิ่งขึ้น แต่เป็นการรู้ก่อนเลยว่าการสอบเขาต้องการประเมินอะไร เพื่อที่เราจะได้โฟกัสได้ตรงจุดนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะ สาม สิ่งที่ O-NET ต้องการประเมินมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกค่ะ ความเข้าใจในเนื้อหา เน้นว่าเข้าใจนะคะ ไม่ใช่แค่จำได้ ซึ่งแน่นอนค่ะ จะเข้าใจแปลว่านักเรียนก็ต้องจำเนื้อหาได้ก่อนนะคะ เพียงแต่แค่การจำเนื้อหาอย่างเดียวเนี่ยค่ะ อาจจะยังไม่ใช่ปลายทางของการประเมินจากข้อสอบ O-NET แต่เขาต้องการดูว่านักเรียนเข้าใจแนวคิดสำคัญของเรื่องนั้นจริงหรือเปล่านะคะ สอง ค่ะการประยุกต์ใช้ความรู้ คือการดูว่านักเรียนสามารถเอาสิ่งที่ได้เรียนมาในห้องเรียน ไปใช้กับโจทย์หรือสถานการณ์ใหม่ๆได้ไหมนะคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะว่าข้อคำถามหรือสถานการณ์ที่อยู่ในข้อสอบ O-NET อาจเป็นสิ่งที่ไม่ได้เหมือนกันกับในห้องเรียนเป๊ะๆ แต่หากนักเรียนมีความเข้าใจค่ะ ก็จะสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในสถานการณ์ใหม่ๆนี้ได้แน่นอนค่ะ สาม การอ่านตีความและการวิเคราะห์สถานการณ์ ข้อสอบ O-NET จะไม่ได้ถามตรงๆ แต่จะยกสถานการณ์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูว่านักเรียนเข้าใจโจทย์ไหม จับประเด็นได้หรือเปล่า ซึ่งส่วนนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ตั้งแต่อยู่ในห้องเรียนเลยนะคะ นั่นก็คือการตั้งคำถามของคุณครูค่ะ รวมไปถึงการทำแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบที่ฝึกให้นักเรียนรู้จักการคิดวิเคราะห์ หากเราต้องการให้นักเรียนคิดวิเคราะห์เป็นค่ะ การฝึกฝนการคิดวิเคราะห์ตั้งแต่ในชั้นเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงการฝึกความอดทนในการอ่าน เพราะหลายๆครั้งค่ะ จากการศึกษาวิจัยเนี่ยจะพบว่าข้อสอบที่มีรูปแบบที่มีสถานการณ์ หรือว่ามีข้อมูลมาให้แล้วให้นักเรียนอ่านและตอบคำถาม รวมไปถึงข้อสอบที่มีการวิเคราะห์ตัวเลือกทุกๆตัวเลือกค่ะ นักเรียนมักจะทำไม่ค่อยดีนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจากการที่นักเรียนไม่รู้หรือตอบไม่ได้นะคะ แต่เกิดจากการที่นักเรียนเลือกที่จะไม่อ่านข้อสอบค่ะ ข้อสอบประเภทนี้บางข้อนะคะ ก็ไม่ได้มีความยากหรือว่ามีความซับซ้อนอะไรเลยนะคะ เพียงแต่พอนักเรียนตัดสินใจเลือกที่จะไม่อ่านและเลือกที่จะเดา ก็เลยทำให้นักเรียนเสียโอกาสในการได้คะแนนจากข้อคำถามเหล่านี้ไปค่ะ ซึ่งสิ่งที่ O-NET ประเมินทั้ง สาม อย่างนี้นะคะ ก็อยู่บนพื้นฐานของมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นหลักสูตรที่นักเรียนใช้ในการเรียนรู้ในห้องเรียนในปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ ประเด็นนี้นะคะก็เป็นเครื่องยืนยันเลยค่ะว่าจริงๆแล้วข้อสอบ O-NET ไม่ได้ยากไปกว่าสิ่งที่นักเรียนเรียนรู้ในห้องเรียนเลย แต่การที่หลายๆคนมองว่าข้อสอบ O-NET ยากเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ใช่ที่เนื้อหานะคะ แต่เป็นที่รูปแบบของข้อคำถามหรือสัดส่วนของข้อสอบค่ะ เพราะว่าข้อสอบ O-NET เนี่ยค่ะจะเป็นข้อสอบที่ออกตามมาตรฐานตัวชี้วัดและเนื้อหาที่ครอบคลุมตลอดช่วงชั้นนะคะ จะไม่เหมือนกับการสอบกลางภาคปลายภาคที่จะสอบแค่เฉพาะเนื้อหาที่นักเรียนเพิ่งเรียนรู้ผ่านมาในไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ ประเด็นนี้ค่ะ แน่นอนการวิเคราะห์ข้อสอบและ Test Blueprint จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลยค่ะ และ Test Blueprint คืออะไรนะคะ Test Blueprint ก็คือแผนที่ของข้อสอบค่ะ บอกเราว่าข้อสอบจะเน้นเรื่องไหนมาก กระจายข้อสอบไปในแต่ละสาระยังไงบ้าง สำหรับคุณครูค่ะ การเข้าใจ Test Blueprint จะช่วยให้คุณครูหันมามองห้องเรียน เพื่อดูว่าในขณะที่สอนเนื้อหาหนึ่งเรื่องเนี่ยค่ะ เราได้พานักเรียนคิดวิเคราะห์และเชื่อมโยงสถานการณ์มากพอหรือยัง จากเดิมที่เราเคยถามคำถามว่านักเรียนจำได้ไหม หรือนักเรียนรู้ไหมนะคะ ถ้าเราลองเพิ่มคำถามเข้าไปว่า ถ้าเปลี่ยนเงื่อนไขเป็นแบบนี้คำตอบจะยังเหมือนเดิมไหม ยังไงบ้างให้นักเรียนอธิบาย ก็จะเป็นการกระตุ้นความคิดของนักเรียนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของนักเรียนเองค่ะ การรู้แนวข้อสอบและ Test Blueprint ค่ะ จะช่วยให้เราไม่อ่านหนังสือแบบสเปะสปะนะคะ แต่รู้ว่าเราควรฝึกคิดแบบไหน และควรให้เวลากับการทำโจทย์ลักษณะไหนมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ การเตรียมตัวสอบ O-NET ค่ะ จะไม่ได้เริ่มขึ้นในช่วงแค่ก่อนสอบเท่านั้นนะคะ แต่ควรเริ่มต้นตั้งแต่ในห้องเรียนเลยค่ะ ในทุกๆวัน และเป็นความร่วมมือระหว่างนักเรียนและคุณครูร่วมกันค่ะ คำถามต่อมาก็คือ ถ้าเราอยากเตรียมตัวให้ตรงจุด เราควรเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะ เวลาที่เราพูดถึงการเตรียมตัวการสอบเนี่ยค่ะ นักเรียนหลายๆคนก็จะคิดถึงการทำข้อสอบย้อนหลังหรือการติวใช่ไหมคะ แต่จริงๆครูโบอยากชวนคิดให้เพิ่มขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงค่ะว่าเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยค่ะ ถ้าเรารู้แค่ว่าข้อสอบข้อนี้เราทำถูกหรือผิด เราก็จะรู้แค่ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราลองวิเคราะห์ข้อสอบดูค่ะว่าข้อคำถามข้อนี้มีการคิดยังไง เขาต้องการประเมินอะไรจากเรา ก็จะทำให้ ข้อสอบหรือผลการสอบเนี่ยค่ะจะไม่ได้มีค่าแค่เป็นคะแนนแล้วค่ะ แต่จะมีค่าเป็นฐานะของข้อมูลที่จะช่วยให้เราวางแผนการเตรียมตัวได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะ การวิเคราะห์ข้อสอบย้อนหลังหลายๆปีเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้นักเรียนเห็นแนวโน้มของการออกข้อสอบนะคะ ซึ่งลักษณะของข้อสอบที่มีการออกซ้ำๆกันในหลายๆปีเนี่ยค่ะ จะทำให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์แล้วก็เตรียมตัวตัวเองได้นะคะว่านักเรียนสามารถทำแนวข้อสอบที่นิยมในการออกข้อสอบในชุดข้อสอบ O-NET นั้นๆได้แล้วหรือยังค่ะ ข้อสอบ O-NET หลายข้อเมื่อเราลองทำย้อนหลังหลายๆปี เราจะเห็นความสัมพันธ์ของข้อคำถามที่มีรูปแบบการถามคล้ายๆกันค่ะ ตัวอย่างเช่นในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป หก นะคะ รูปแบบของข้อสอบที่ถามเกี่ยวกับการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ ก็จะมีลักษณะของการถามในลักษณะที่ให้ข้อความหรือบทความมานะคะ แล้วก็ถามว่าข้อความใดเป็นข้อเท็จจริง ซึ่งถ้าเกิดนักเรียนทำข้อสอบลักษณะแบบนี้ย้อนหลังค่ะ จะเห็นเลยค่ะว่าข้อคำถามลักษณะแบบนี้จะออกมาในแพทเทิร์นเช่นเดียวกันแบบนี้ สามสี่ ปีย้อนหลังเลยนะคะ อีกวิชาหนึ่งค่ะ คืออย่างในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ปัญหาทศนิยมค่ะ ซึ่งเป็นการถามคำถามหลายขั้นตอนนะคะ มักจะเป็นเรื่องของการหาร โดยที่โจทย์เนี่ยค่ะ จะ ก็จะระบุเกี่ยวกับการแบ่งให้เท่าๆกันค่ะ ซึ่งลักษณะข้อคำถามที่คล้ายกันแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้นักเรียนรู้ว่าเราต้องหมั่นฝึกฝนทบทวนความรู้ หรือฝึกฝนในการทำโจทย์ประเภทไหนนะคะ หรือบางจุดของข้อสอบที่ทำให้นักเรียนผิดกันบ่อยๆค่ะ ตัวอย่างเช่นการอ่านคำถามไม่จบ การเลือกคำตอบที่คุ้นตาแต่จริงๆแล้วไม่ได้ตรงกับคำถาม หรือการไม่ดูหน่วย หรือไม่ดูเงื่อนไขบางอย่าง อย่างเช่นคำว่ายกเว้น ไม่ถูกต้อง หรือถูกต้องแล้วก็การทำข้อสอบเร็วเกินไปจนไม่ตรวจทานค่ะ ประเด็นเหล่านี้เนี่ยค่ะก็จะทำให้ถ้านักเรียนได้รับการฝึกฝนเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยลดความผิดพลาดได้นะคะ การวิเคราะห์ข้อสอบ O-NET นะคะ ก็ไม่ได้เป็นแค่การติวข้อสอบเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการหันกลับมามองห้องเรียนค่ะ ว่าได้มีโอกาสเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกคิด ฝึกอ่าน และฝึกอธิบายเหตุผลมากเพียงพอหรือยังนะคะ บางครั้งค่ะ การถามคำถามในห้องเรียนแค่เปลี่ยนคำถามเล็กๆค่ะ อย่างเช่น จากการถามว่าตอบอะไร เป็นทำไมถึงตอบแบบนี้ ก็เป็นการช่วยฝึกฝน แล้วก็ช่วยเตรียมความพร้อมให้นักเรียนได้นะคะ ซึ่งถือว่าห้องเรียนไหนค่ะ ที่สามารถนำกระบวนการนี้เข้าสู่ห้องเรียนได้เร็ว ก็จะเป็นการช่วยนักเรียนในการเตรียมตัว เตรียมความพร้อมได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เจ็ดวันสุดท้ายก่อนสอบนะคะ ไม่ใช่เวลาของการอ่านเรื่องใหม่แล้วนะคะ แต่เป็นเวลาของการจัดระบบสมองและสร้างความมั่นใจค่ะ ครูโบบอกก่อนเลยนะคะว่าภายใน เจ็ด วันเนี่ยค่ะ ความรู้ของนักเรียนจะไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ค่ะ ก็คือการเตรียมสมอง เตรียมกาย และเตรียมใจให้พร้อมค่ะ เตรียมสมอง เรื่องที่เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ต้องอ่านซ้ำ ถ้าจะทบทวนนะคะ ควรทบทวนจากการอ่านสรุปของตัวเองค่ะ แสดงว่าก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนควรทำสรุปเนื้อหาแต่ละเรื่องเป็นแผ่นๆค่ะ เรื่องละไม่เกิน หนึ่ง แผ่นค่ะ แล้วก็เก็บไว้เป็นคัมภีร์ของนักเรียนเลยนะคะ การสรุปด้วยตัวเองแบบนี้นะคะ จะช่วยให้นักเรียนลำดับความคิดของนักเรียนเองได้ นอกจากนี้ค่ะ การโฟกัสข้อที่เคยผิดหรือยังไม่มั่นใจค่ะอาจจะลอง recap เนื้อหาแต่ละเรื่องอีกสักครั้งหนึ่ง พอรู้สึกว่าไม่มั่นใจในจุดไหนค่ะ ก็ค่อยพลิกดูจากคัมภีร์ที่นักเรียนสร้างขึ้นมาได้เองค่ะ เตรียมกาย อย่าอดนอนในช่วงใกล้สอบนะคะ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่คุ้นเคย โดยเฉพาะในช่วงวันก่อนสอบ หรือเช้าของวันสอบนะคะ เพราะว่าหากนักเรียนเลือกรับประทานอาหารที่ไม่คุ้นเคยค่ะ อาจจะส่งผลต่อระบบร่างกาย แล้วก็ความตื่นเต้นเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้ร่างกายของเราไม่พร้อมได้นะคะและที่สำคัญค่ะ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียน เช่น ดินสอ สอง บี เหลาให้เรียบร้อยนะคะ จำนวน สี่ถึงห้า แท่ง เพราะหากเราเตรียมไปน้อยค่ะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินในห้องสอบเนี่ย จะทำให้นักเรียนเสียสมาธิได้นะคะ ยางลบที่ลบได้สะอาด โดยที่ใช้เวลาในการลบไม่นาน ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยในการสอบได้นะคะ อย่าเลือกยางลบที่ลบแล้วดำเป็นปื้น แล้วต้องใช้เวลาในการลบนานยิ่งขึ้น จะทำให้เราเสียโอกาสในการทำข้อสอบได้มากขึ้นนะคะ กบเหลาดินสอ ปากกาลูกลื่น นำใส่ถุงซิปใสให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมด้วยบัตรประชาชนและบัตรนักเรียนเตรียมไว้ล่วงหน้า แล้วนักเรียนต้องตรวจสอบรายชื่อ สถานที่สอบและวันเวลาสอบให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้พลาดในการเดินทาง ก่อนวันสอบค่ะ ควรสระผมอาบน้ำให้สดชื่น เข้านอนให้เร็วนะคะ ในเช้าวันสอบแค่ตื่นตามกำหนด จัดการกับตัวเองให้พร้อม เตรียมใจค่ะลดความเครียดโดยโดยที่ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือจนวินาทีสุดท้ายนะคะ ผ่อนคลายด้วยการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ แต่ต้องไม่ทำให้เราเสียสมาธิหรือหลุดโฟกัสไปนะคะ เมื่อเข้าห้องสอบให้นึกไว้เสมอค่ะ ทุกข้อคำถาม ทุกคำตอบที่เรากำลังตอบ เป็นโอกาสของการได้คะแนนค่ะ อย่าใช้เวลานานกับข้อคำถามเพียงข้อเดียว หากอ่านโจทย์สองรอบแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนควรข้ามไปทำข้ออื่นก่อน และอีกเทคนิคหนึ่งในการหาคำตอบที่ดี ก็คือเมื่อเราอ่านโจทย์แล้วนะคะ ให้นักเรียนนึกถึงคำตอบไว้ก่อนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปอ่านตัวเลือกนะคะ เพราะจะเป็นการหลีกเลี่ยงการถูกตัวเลือกหลอกเราได้นะคะ การสอบ O-NET นะคะ ไม่ใช่เป็นการวัดว่าใครเก่งที่สุดค่ะ แต่เป็นการวัดว่านักเรียนมีพื้นฐานความรู้และทักษะตามที่หลักสูตรกำหนดไว้มากน้อยแค่ไหนนะคะ การเตรียมตัวสอบที่ดีค่ะ ก็ไม่ใช่แค่การท่องจำอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการเข้าใจแนวคิดหลักและรู้วิธีการทำข้อสอบค่ะ O-NET ไม่ใช่เส้นชัยสุดท้ายนะคะ แต่เป็นก้าวหนึ่งของการเรียนรู้ค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวสอบ แล้วก็ทำข้อสอบด้วยความมั่นใจนะคะ ครูโบขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education